้ม่ได้ยินกันใช่ไหมคะนั่นเขาเรียกว่าเลเธอรักเธอ Don't you want me like I want you? you? Oh, Music ไหมคะ s, <S, <S, said hello. <S Music. e o n Oh, hello. Oh, you. y o u s i y Let read what what does it mean when people type in Thai? Yes. Yeah, I'd like to know actually, but. แต่ยังไม่รู้ but But I cannot speak Thai. Er. No. Sadly. Sadly, can can you teach a r b i uh, talk in Thai ได้ไหมคะ Talk Thai Language ได้ไหม Can people teach RB oh. ภาษาอะไรคะเนี่ย mm hmm. พี่กิจไม่มาได้วหรอคะเดี๋ยวไปเจอกันคะ่ะ mm hmm. ไปไหนกันคะ mm hmm. ไปข้างหน้า mm hmm. นี่คำถามไอ้คำตอบแบบนี้ mm hmm. พี่เก๋ mm hmm. ไม่อ่านหนูออกลอะโอเคไปไหนอ่ะออกไปไหน mm hmm. อ้ามาเราจะมาทำถ้าถ้าใครอยากออกไปทำก็ทํทำได้นะคะ เรา We gonna do shaking Hey shake hand handshake handshake hand Coolest handshake yes. If the window opens your phone gonna fly ถ้าประตูถ้าหน้าต่างเปิดโทรศัพท์ก็จะหล่นลงไปแต่ใครจะเปิดหน้าต่างแบบนี้เหยายัง Are you ready For the handshake นี่เราจะมาจับมือผู้ชาย เจ็บไมเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บตบโตพอดีกำลังดูคลิปรถบ้านเลยเย้เดินทางปลดภัยนะครคุณนะคะสักับทีวีอตทีวี on the live o h e l i l e ใช่มาจับอนุญาจับชายก่อนนะรเยยเย้ b เฮ้ยทำไมอ่ะเอาใหม่ใหม่วันวันวันใครแตะแตะแะแะแทะแตะแตะแตะเย้ดูกันทันหรือเปล่าไม่ทันนะดิเอาใหม่วันมัวแะแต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 ะแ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 ะอะค่ะ Oh, like with the other side. hand. Yeah. Oh, oh, it's gonna be hard. It's hard with the left. Hand. Can you sing this song? No, I don't know the lyrics. <laughs> I want to see when you speak in Thai. Yeah. What should I say? Hmm? What should I say? You can say anything. Um, eat anything? Eat yang. Hungry? Hungry. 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 Uh, full? Not full. Not full. Not full. Hungry. But you eat a lot of snacks. ทาร์โลนะอยากกนอยากนอยาก a ิ o ากกินอยากกินอ a ากก o นอยาก a ินอ o า a กิน a ยาก o ินอยานอากกินอยากการกิงอยกิอยากกนอนจริงๆอยยนอกอารักอากอากรักอากกอากกอา รักอาบี what is it what is it น่ารักมินนารัก is cute yeah it's cute รักรักมิน h e a r t love yes ah พี่สวยมากขอบคุณนะคะน้องๆก็สวยสวยมากสวยอ่ะสวยอ่ะสวยแปลว่าสวยแปลว่าสวยแปลว่าอะไร สวยแปลว่าอะไร What does it mean I don't know สวยสวย It's beautiful สวาย beautiful beautiful yes But, yeah mm hmm. Should I show the camera yeah? right, s <S <c oughs> on there Yeah ทุกคนอยากเห็นวิวกันไหมคะอาบีจะพาไปดูและตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงอาบีพาทัวร์ Let me open the window first เฮ้ย Tada, I'm gonna go down because oh I have shoes on. I'm gonna close it. Watch out, your head <Okay. S 3> Here โอเคค่ะมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้วไปไหนไปทำงานกันค่ะ On my way to working ค่ะ All my way to working k All my way to eating spaghetti <laughs> Spaghetti <aghetti. S 3> Sp Spaghetti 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 ครั้งแรกที่อาบีได้ยินคำว่าสปาเกตตี้อาบีคือมันคืออะไรแปลว่าอะไรเขาก็เลยบอกสปาเกตตี้ No I like spaghetti You like the word spaghetti or? Like how Thai people say สปากเกตกตี้สปาเกตตี้สปาเกตตี้ยวไม่ดูอาบิละดูวิวข้างนอกดีกว่าจ้าวดีค่ะดีค่ะกินข้าวหรือยังคะนี่ someone s o m e o n อ ask you w h เ n ยอารกินข้าวหรือยังคะพูดได้จริงเหรกินกินข้าว ข้าวไมดข้าวคบอยาข้าวมินวัดข้าวมิ้นไม่ k ู้ปูร์ก r รซ์ไรข้าวกินข้าวหรือยังคะ Eat rice? Did you eat rice? Did you eat anything yet? No, only snacks. ยังไม่ได้กินอะไรเลยกินแต่ขนมหิวมากหิวมากว่าจะสั่งกำล n n จะ eat pizza ข้าวข้าวไข่ ข้าวไข่ Yes rice with chicken ข้าวไก่ข้าวไข่ข้าวอะไรไก่ข้าวไก่ไม่มีมีแต่ข้าวมันข้าวมันไก่ข้าวมันไข่ข้าวมันไข่ไม่มีข้าวมันไก่ข้าวมันไข่ข้าวมันไข่บอยมี It doesn't have ข้าวมันไข่มีข้าวมัน chicken with rice no rice with chicken you said chicken Oh, you said rice with egg what How do you say it? Khao man kai. Yeah, kai. Kai. Yes. Kai. Kai. <laughs> no, no, keikai. Abi shokinalai. Abi sha mean like. What would you like? What dishes? Hey, what what your favorite dish? My favorite dish? Yeah. Is mu ping and khao kamu. แล้วก็ข้าวขาหมูหมูปิ้งกับข้าวขาหมูอร่อยมาก but make me very fat หมูปิ้งกับข้าวขาหมูอร่อยมากแต่ทำให้อ้วน <laughs> don't care we gonna work activity gym. Yeah, yeah. anything ทิ้งกระเบล yeah we have to go to the gym น้องน้องอังกี้หน้าเหมือนอาบีเหรอคือใครอะไก่ตากระตาง พาอาบีพูดภาษาไทยมีเสน่ห์มากว้าว you're charming when you say speak it speak English Really ขอบคุณครับขอบคุณครับ Did I say good? ขอบคุณครับขอบคุณครับ But you can say ขอบคุณค่ะ too Really? o w is it? It's cute ไงขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกำลังจะไปไหน กำลังจะไปทำงานกันค่ะตอนพูดไทยน่ารักมากเฮ้ยมีแต่คนชอบอาบีเวลาบีพูดไทยอ่ะแน่แหละอยู่อยู่เมืองไทยอยู่ต้องพูดไทยอ่ะ You stay in Thai y e s You live in Thai you have to stay I will stay a y Yeah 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 You w a n t to learn ก็ l o You กันเล่นกันอยู่สองคนนี่แหละก็ ไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นกันอยู่สองคนอนะสดใสทั้งคู่เลยอชอบสายตาอาร์ดีมองเก๋อุย้ยเดเอ้ย t h e y love when you looking at me They love Look Look Hey Yo Dad Hello Hello Bobby b o สวัสดีค่ะ Bobby o b b y is here I'll be easy. I'll be cute. Oh <my. S 1> I'll be cute. I'll be good. Good people. I'll be good people. เฮ้ย yo yo bro yo bro เอ้ยไม่ใช่ yo father my dad my dad <Yeah. S 2> is here สอนพูดภาษาไทยหน่อยเอาเอาภาษาไทยเอาคำไหนดีคะเอาตั้งแต่กกไก่ถึงฮอดงูเลยมั้ย How long will I stay in Thailand forever? d i someone type there How long will I stay in Thailand forever? <laughs> จริงรวะจริงหรอจิิงงจะอยว่มีอยู่ตลอดไปเลยวะไม่กลับบ้านกับช่อง Someone ask where are you I have no idea where I am ไม่รู้เลยอยู่บนถนน Maybe he can tell me ทุกคนอาจจะบอกได้ว่าที่นี่ที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่า <c oughs> อะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะเล่นมุกอะไรกันคำนี้อ่าอ้า where you there I don't know บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้มัมมี่ love you อาร์ <c oughs> ินที่นี่อาร์ินไทยแลนด์ we are so cute you see you see i think my <cute. S 2> dad is not h e r e ah uh, look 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 we are partner we are good partner papa papa daddy dad. oh, daddy d a d เดดลูก o ูกล o กเดดดูดูนะพ่อดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออเอ good ไหม good ไหมคะคุณพ่อ I think I'll be gonna be really mad when he sees that I do this actually too. I'll be. Yeah. No, he's not gonna be mad. Gonna like me. don't be mad na. I saw the the comment there in Albanian and I was like, who type in Albanian? And he said, Arby, we miss you. Where? And then I see the name here on the comment uh -huh. before, and then I see the name it's my dad. <laughs> your, your dad typing in Albanian? Yes. <laughs> ตาคีอาบิเียกกอกว่าเบบี้อเปล่า Did you call me baby? No No Can you call me baby? It's baby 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 Oh l e Baby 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 No Baby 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 Should invite invite Brav to sing นะ Yes Brav Brav sings the song o o d ไม่หิวข้าวกันหรอคะ He ha. Ah, uh, he is half German. No, I'm full Albanian, but I lived in Germany. Ah, uh, mm hmm. เป็นอัลเบเนียแท้ๆ hmm. แต่ว่าไปศึกษาไปเรียนอยู่ที่เยอรมันนะคะและตอนนี้ก็มาอยู่ไทยแล้วจ <Yeah. S 1> ้เข้ากันมาก They s a y we are matching. We are match each other. You wanna make me shine. Me too. Ever. นี่คือครั้งแรกครั้งแรกและครั้งแรกในชีวิตเลยที่อาบีเคยไลฟ์ในจี This is your first time. Yeah, i Not your. Today is the first time I will go live on Instagram and first time I open TikTok. Oh, อาบีมี TikTok อก,กแล้วมีใครด้วยไหมคะ Tell them it's my first time for both things. Yeah, tell. Alright. l อาบีมีติ๊กต็อกครั้งแรกเปิดติ๊กต็อกครั้งแรกแล้วก็ไลฟ์ครั้งแรกด้วย Right. first time. Uh, but I'm gonna end mine. But this is not your first time actually. Live? Live I live on my phone. Oh with my account on Instagram. Oh yeah. But you you never do like this before. No, no, no. Yeah yeah yeah, I understand. But next time I hope you live on your Yes, phone. next time I'm gonna live on mine. Alright, I'm gonna end mine and continue on KK's account. Okay. ของเขาแล้วก็ไลฟ์ที่ช่องเกตต่อนี่ <Ooh. S 1> ไปละอ๋อรู้ละอยู่เท้าไหนต่อไหนค่เ <Hi. S 1> ะเจอแล้ว Central is h e e l y e a it isn't o o late not t h same o r y ขอบค You sing more than just a joke, Is it too late now to say sorry? No, I follow you. Can I move the table a bit? Okay. And your legs? <laughs> Thank you. Thank you. We're just all. Abby! I'll be mainly a low law. What do they say? Asking you, I, like, are you still studying? No, not at the moment. At the moment. Are you Are you? How old are you? They ask. I want to tell them. Okay. I'm 20%. 23. Easy 23. time. 23. 23. ไปไหนกันลนะ่ะไปไหนกันลนะ่ะไปดีกว่าไปละไว้เจอกันใหม่คลนะิปหน้าไว้เจอกันใหม่ล็อกหนะ้าบ๊ายบาย y ยูค l อสิ่งอืมวันอ right. ่ะท้อโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายนอกจากนอกจากอาบ,บีได้ฝึกภาษาไทยเก๋ก็จะฝึกภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะเพราะว่าเก๋ไกล้ใกล้เก่ง ก็เก่งนี่ยูว่าไหทเชอร์ยังเป็นอัง h ฤษที่เช e รเป็นภาษา t ท a e เออเป็นครูภาษาไทยนะคะอันนี้ครูภาษาอังกฤษบายบาย